ทีมมาลายอยู่ทุก
กับกูที่เป็ด
โน
ประจำวันนะครับกูหลังซาดามเพชรปรุมรุงหรือว่าบุรีรัมย์นะครับนายสวัยกตมารัตตัวที่ดำนี้นะครับชนกับกูข้าวล่อน้อยนะครับหรือว่าไอทีเดียวตัวที่ข้าวนะครับ
ลูกไอ้เจ้าน้อง ลูกอย่างนี้กล้ามลูกมันลายนี่
น้องบอลบันมิก
ปักลูกไปก่อน
สองนู่น
พาไปเลยเหยียดแม่บอล เหยียดแม่เหยียด นู่นตัวนู้นตัวนู้นไอ้ยาไอ้ยาตัวผีจะรอดตัวน้องกันเลย
ก้าวนี่มีเต้งกันนะครับไม่ใช่ตัวนักอย่างเดียวมีเต้งด้วย ราคากันไล่ลุงนะครับ
นี่อะไรไอ้ตักขอบเลยผู้ชายที่เนียนไอ้ปลี
ราคาก้าวเป็นตัวดิบตี้เลยนะครับ เล่เปร่ที่กลเขากล้องดำนะครับกล้องหลังราดเปร่ที่กลเขานะครับ
อย่างแม่ต้องได้กันนู้นนะ ไอ้ยาลังโดนนั่นจะ
เล่ลังดนนะครับกลเขาลังดนกล้องหลังราดนะครับ
ไม่โดนไก่แต้งเด้
มาโลตัวไหนเต็งตัวไหนนะครับเล่ก้าวตัวนะครับตุกเล่มันปลื้อตัวมันปลื้อเป๊กๆนะครับตัวก้าว หลังราดหยุดมันปลื้อ มีเล็กเต้งครับเล็กเต้ง ดำแดงเต้งกวากไปก้าวนะครับเต้งกวากไปคนแล้ว ลังดนคนกลางจับเล่เยอะทีเดียวนะครับหลังตาตุกไป
นี่เราต้องต่อนี่เราต้อง
นี่แหละไม่มีการซึ่งเล็กกันเล็ก
จนกันไงนู่นก็ไม้จนกันไงปีที่ด้วย
เล็กเต้งกันสนุกนะครับกูนี่เล็กเต้งกันสนุก
ว่าร้านนี้แกโดน
ก้าวก็เบรกไปเบเต้งแต่ว่าไม่ก้าวมาเบโต้นะครับแต่วันนี้มาเต้งแล้วมาเล็กเต้งกันแล้ว ตัวหลังราดนี่ประเภทเต้งนะครับ ตัวหนึ่งเต้งตัวหนึ่งโต้แต่วันนี้มาเล็กไม่โต้นะครับมาเล็กเต้งกันแล้ว
คู่นี้ทั้งตัวทั้งควายจะพบชัยชนะมาแล้วทั้งแท่งทั้งโต้ครับแต่ว่าตีลูกกลมๆกันลังดนในตัวดำครับทุกเขา
ตัวโก้นะครับครับตัวโก้
ไม่ใช่ทุกเรานะครับทุกเขา ไอ้ทีเดียวกับวันนี้ไอ้ล่าหลักซาดวาบุรีรัมย์ว่าค่อยบยันค่อยบยัน ค่อยให้สามทีค่อยให้สามที มันกว่าคือภาษาได้ไม่ทุกกับตัวนี้มันมาจากบุรีรัมย์บ่ลูกไผ่แกอยู่บุรีรัมย์
อ๋อครับตีมาของชื่อนะครับ
ไอ้นี่บ้านเมฆหรือว่าบ้านเอมกนะครับควายเก้า
ราคา9ต่อ14นะครับ9ต่อ14
ไม่ต้องว่าครับเลี้ยวมัดควัดโต้พลักกันโต้พลักกันแทงครับ
27
แต่ว่าตอนนี้ข้าวอย่างเลยครับใครไม่ได้กินข้าวที่กินข้าวร้านลูกเบาก่อนครับกำนันเอกจับได้กินฟรี1 เดือนครับเพราะว่าต่อ13ราคาขึ้นบก นักพี่น้องเออลงมาวะ ขายกูตรงทั้งตรงทิ้งครับ มันไปจะฆ่ามันไปจะคือครับพลักกันแทงครับ วันนี้มาเดี๋ยวล่วงไม้ปาน ปักมาไป มึงที่กูที่น่าล่วง
ครับเล็กกันครับเล็กกันเข้า
มึงแทงกูต่อไอ้โอ้ยเราไม่จะเจ็บจริงว่าเราเที่ยว
ไอ้ โอ้ยโอ้ย ร้อยครับสนุกสนุก
ไอ้อาลังกา เนี่ยหัวผู้มีประจำเดือน
ไปนะก็ไม่พูดเลย
ในเป็นรู้ที่ว่ามีประจำเดือนติว
แต่จะหนาเลยเดี๋ยว
วันนี้ทุกใจนายกสมาคมครับ นายกสมาคมว่าแทงกันไปเลยครับบอลล่วงมีหนุญาต พาทนายอีกมาแล้ว รับประกันคุณภาพความมันวันนี้ครับโดยล่วงเบาเชื่อแส
จะเล่นเข้า
อย่าลืมนะครับวันที่11พาวัวไปเคียงกันนะครับตาน้ำมันตาลังเคียงวันที่11โอ้ยมึงที่กูที่
น้ำหลวงยิดน้ำหลวงยิด
มึงแทงกูที่กูก็แทงที่ข้าวพลีกันร้อยกับนา
ข้าวก็ยังได้เปรียบอยู่ครับยังได้เปรียบอยู่ข้าวมีตัวเต้งนะครับจากที่เป็นตัวโตมาเป็นตัวเต้งได้เลยนะครับ ดำก็มีเต้งด้วนไป
ตัวหนึ่งกดตำรับตัวดำเฉียดเย้นะครับตัวข้าวลงมันเมฆหรือว่าบานี่มกติดปากบานังครับอยู่เขกัน อายจ่ายว่าตาว่าลังดอนประกันแดง มึงที่กูที่ครับกูนี่มันว่าเบื่อน้องน้องล่วง
ครับมันว่าเบือนเล็กเต้งกัน
ไอ้บูดีรำครับไอ้บูดีรำหลังซาด ไอ้ที่เดียวครับไอ้ข้าวล่อน้อย
โล่น้อยนี่น่าจะโล่ว่าโล่น้อยว่านาเกียรตินะครับ
ไอ้ตัวนี้อยู่ข้างมันกับนั่นนี่กับกฎธรรมราชบ้านเรานะครับควายหลังซาด ควายนี้ที่มันนะวัวหมอนครับที่มันผู้ใหญ่ลี่ครับกำนันเจี๊ยบตัวข้าว แข่งกันแข่งกันแข่งกัน ไอ้ข้าวว่าไหนจริงแทงหน่อยก่อนนี่ไอ้ทำว่ากันไหนจริงแล้วดูแทงก่อนนี่ กรรมการไม่รู้ครับไปรับมือครับไอ้ทุกเข้าคว้าครับ เจ็บมาถึงโรงพูน
เจียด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 
วันนี้ไม้ล่วง ไม้ล่วงอย่างแต่ล่วงไม้ปาน
เด็กเต่งกันสนุกนะครับกูนี้เตือสนุกนะครับเตือจนกันไม่มากแต่ว่าจนกันเต็มที่นะครับเต็มที่
ไม่ค่ะระดับชนสามเส้นนาเส้นใดครับชนกันตามราคาวัวครับ ตัวนี้ชนสามเส้นนาเส้นหล่นตัวเข้า โอ้ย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  นี่นะครับพวงมาลัยพาวเวอร์เคดิบตังหูครับมุ่นพวงมาลัยพาวเวอร์ครับ ออกมาจากบริษัท
ร้อยครับ
เลี้ยวมันก็โต้ใหญ่พื้นที่วงแคบครับ
จากบริษัท
จากการเล็ก
พิเชษมือช่อง
ออกมาจากเต้นรถพิเชษ พิเชษใจเลื่อนย่นกับแม่เจ้าอยู่วัวครับเลี้ยวเคดิบก็เรียกว่าวัยรุ่นกันเด็กเว้นครับ วันนี้นกกันนะครับวันนี้เมืองล่องน้องตักเมืองตรังครับเรียกว่าตักซ่องเพลาครับกูวิน วันที่7เปรียบนะครับใส่ข้าววันที่
11นี่เปรียบกองบินนะครับ
11เปรียบของมินเอากับตาลังแล้วก็11เปรียบโลทงแล้วก็วันที่13เปรียบตุงบูสเตเดียม14เปรียบบอลอครับ15เปรียบหน้าซ้ายครับ แล้วก็วันที่20เปรียบของนายกหมูดกับไอ้เต่งปากไม่ทันเลยครับ
เล่ดำวาม นี่ทุกเตงไม่พื้แล้วไม่พื้แล้ว
ไอ้เฉียดไปเฉียดไปเฉียดไป
ไป
ตัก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 
ดำหวานเลยไม่กลัวแล้วเต้งมาเต้งมา
เต่งรัดเต่งรัด
รอยมันเลยนะครับกูนี้
ได้เลยหัวข้างกันมาแล้วน้องล่วงหูนี่เลยเลยหัวเทงกันมั้ง
มาเลยว่าเต้งกันบ้างนะครับ
นี่บลักกันเทงก็วะ มึงที่กูที่ครับ บับเข้าไป ตัวหนึ่งแข้งตัวไปที่กูน้องล่วง
น่ากลัวครับน่ากลัวน่ากลัว
จ่ายตาล่าคว้าหลวงเลยครับ วันนี้ครับ แทงไปตาลกเราโยนอย่างเดียวเราไม่เจ็บต้องคนน้องล่วง
มัน
ชาวอย่าลืมนะครับมาเลยลำมุดครับชนคูเอกคูพิเศษกับทีมานกวนโตครับ แต่ว่าทีเน่ๆตอนนี้แทงกันคึกคักไม่แล้วครับ แทงกันเหลือชุดเหลือโลครับ
โคจีกเลยไหมกันนี่จีโคจีกมาเก้าครั้ง
หลังซาตรงลายห้างเก้าครับ
โคเก้าอันตานี้เกี่ยวไหมเอาไม่ต้ม
ไอ้ทีเดียวครับไว้หลังซาว่าวันนี้เราให้สู้ไล่ที่แล้วพับเข้าไปตัวนี้มันจับคว้าครับแทงลุยเคยครับ สายหัวตาคว้าลังงูครับ
ว่าปลื้อว่าปลื้อ
ปักเข้าไป เทมานุยเทมานุยมาไล่จูวินตุ๊ดนี่ได้เรือที่มาเลยที่มานุยไล่ลองเก้าดำมัน
ราคาเดิมนะครับราคาเดิม
น้องนนท์เจงวันเที่ยงที่แล้ว
ครับยังวันเคียงนะครับวันที่7นะครับสนามกีฬาจนโกบานใจเก้าทำการเคียงนะครับ7แล้วก็14ก็สนามโบโลนะครับทำการเคียงแล้วก็ 11สนามกองบินนะครับ11สนามกองบิน
11 โซ่ทุ่งกับที่เม็ด
โซ่ตรงกับ11ด้วย
13มาดุงโบ
13ตรงผู้ครับ
14บอลอ
14โบโล
15หน้าไส้
15หน้าซ้ายนะครับ
20ลานุด
20ระโนนะครับ
ยีบกถุงชุ่งกับยีบกน้องบัว
26 ตรงกับต้องบัวครับ
รายการเที่ยงนะครับ รายการชนอย่าลืมต่อเช้าความมันยังอยู่อีกวันครับ แต่ว่าที่เน่ๆมันเทกันร้อยโลร้อยจานกับไม่เจ็บ วันนี้ร้อยเอาเพื่อนกับรางวัลเดือดเอาตีกำนันเอกนะครับ น้ำหนึ่งขวด น้ำหนึ่งขวดต้มสองใบ
มันทีเดียวครับกูนี่มันทีเดียว
กำนันเทพนิมิตคงจันทร์ครับกำนันรูปหล่อแห่งหมู่หนึ่งบ้านบางนบนะครับ วัวในฝูงยังประมาณ300กว่าตัวครับรวมทั้งของเพื่อนทั้งหมู่บ้าน ไอ้เกลือครับไอ้เกลือเล็กครับ
ตัวไหนเท่งตัวไหนครับ
ไม่ต้องห่วงครับแทงเท่าใดก็ไม่ดุงครับเหนื่อยมาจากบุรีรัมย์คอยบยันคอยบยันครับ
คอยบยันนะ
มันเล่นตายไม่รู้เรื่องครับ
อย่าเฮ็ดคอยอย่าเฮ็ดคอยเด้อ
เฮ็ดคอยเด้อเที่ยงว่ามือตองไหวซ่องเพลาเรากับตักซ่องเพลา
มันมาที่โคบมาที่เก้าหรอมาที่เก้าดีวะ
ไอ้ อย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องไอ้ ตัวนี้ลุยเคยคือตัวข้างครับ ลุยเคยลุย
เกบนมาครับเกบนมา
เอา ไอ้ก้าวว่าลุกได้ลุกไป ไอ้ก้าวนี่ครับละวัดวันก่อนนาทีนี้นาลูกของไอ้นู้นเลยครับนาหลวยเล่มราชครับ ชนะลูกไอ้เล่มราชครับ ที่นี่นะครับเมื่อหลายเดือนก่อน ควายลังสาดนี่ชนะทรายเก่ามานะครับ ทรายเก่ามาก็เล่นในตัวทัดนู ตัวนี้ครับก้าวเฉยกินในเม็ดที่ครับลานลุงเบาได้เก็บรานกับบานนะครับ
ฮ่าฮ่า
ช่วยกินดีนะครับ โอ้เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวครับ
ก้าวลูกตะนัดของลูกก้าวนะครับอีโต้อีโต้ครับเล็กเลี้ยวเล็กเลี้ยว
เล่นตัวไหนครับเล่นตัวไหน
วัดเลี้ยวนะครับเล่ดำตาลอยู่เลยนะครับเล่ดำตาลอยู่แล้ว
ได้แล้วเข้าดีนะ เก็บค่ายใจ เนียนแล้วแหละ
ไอ้ที่โหไม่ใช่
เล่ก้าวเตงมาเบาๆเลยครับเบาๆเลยเบาๆเลย
ฝากคุยวันใน17 18กันนะครับข้าวหมุกอาโคโนดหมุกลูกรักพยักคู่คู่กับชนลานกับสนุกเกอร์เรือไหวโฟโมดกับเฮมันโซจอยสมุทรมื่นราชกับพบกับทีมงานส้มจีกามายกับตีสนามจุนโกบานตะรังคลอกไอ้โก้งเจอความมันกันเองครับ2 วันเต็มๆ17กับ18เปรียบ11อย่าลืมวันที่7นี้ก่อนนะครับกำนันเลือนิมทองนัดเปรียบกู้ครั้งใหญ่กับไปกันมากๆตุกเวทตุกไว้ครับ ให้ชนเป็นตังมื่นขึ้นกับรับประกันคุณภาพโดยกำนันเอก
กระบี่จน17 18กันว่า
กระบี่ชน17 18ธันวาครับ ข้อมูลไม่ยังน้องตักซ่องเพลาครับเมืองรองที่ดังดีที่สุดในจังหวัดตรัง
เพียงในยีว่าโกเลยบ้าง
ที่มากูนะครับ
กระบี่นะครับ
สำหรับกระบี่ครับ วันก่อนทุกวันปูนวัดโคกทุ่งกับกระบี่ตีช่องวันหัวโตนาที่ขูกับ ตัวปูนวัดออกไปจากหัวใส่กับกรรมการหน้ายืนไปครับ มีระดุงครับมีระดุง
เออนาแล้วเดินนาแล้ว
มีระดุงครับ กันแทงทุกปะเนียนออกสามชนะ กันออกสามชนะหนึ่งทุกไอ้ก้าวหวา บอกสามชนะมั้ง สามชนะสามชนะนี่หวาแทงทุก
ตีเดียวนะครับตีเดียวเลยดำไปลั่งเลย
ทีเดียวครับ มันแทงเลยว่าอะไรมันเพิ่งทุกกว่านี้มันเพิ่งรอบแรกกันนี่แหละ ทีเดียวครับ ทีเดียว
ตีเดียวครับตีเดียวตีเดียว
ปรีด ไม่ เป็นกล้วยดำอ๋อปลาลอยต่อเมื่อลอยเมื่อลอยต่อเมื่อลอยเอาเมื่อลอย มีเมื่อลอย
เราไม่ได้เงินเราไม่
เอาเราไม่กินกันไอ้ยา ก่อนหาถึงกาหมักลองก็เลย ปาบปาบปาบ ไอ้เลยลุงกันดีมาเล่นหาที่
ถ้ากี่ตังค์อะไรไว้ข้าวนี่เหรอ
ก็เงี้ยลี่
ถ้าเบียนตื่น
เนี่ยแบบ
วัด
นี่ครับ
ครับผม
เอาไว้
โอเค
ประกาศ ไอ้ตัวเนี้ยแบบน้ำวัวก้าวเบอร์ห้าหายไป เนี่ยตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวตัวหลักได้เดี๋ยวก็หนาร้อนก็หนาร้อน
เขาจะเงิน60 บาท ไปดีที่แดงที่ผมยังวิ่งเก็บเลย
อ๋อบัตรแควนโค
ไม่ก็ใช่ไหมไม่เดี๋ยวก็ไม่ยอม
ไปเดียว
ไม่บื้อไม่บื้อ
ไม่ถูกก็ไอ้มาประกาศ
เดี๋ยว
พี่เบ้า ถ้าไม่จะให้ที่นะ
วัวไม่เป็นนาทีแป๊บเดียวเดี๋ยว
เดี๋ยวหัวเบอร์
ตัว
ถ้าไม่ที่ดิ
อันเลยผมไม่อยากเลี้ยง
ก็ใกล้เท่าไหร่
โอ้ เดี๋ยวไหนวะเดี๋ยว
ข้าวก็เงี้ยดีบางทีเพื่อนที่พี่เบ้าเล่นกับหน้าหมอนนี่ก็ไป
อ๋อตัวข้าวนี้
ไม่ใกล้เลย
ไม่เจ้าไปเลยนะวะ
ไม่แต่ว่าถ้าก็ไปชนนั่นได้
ไหนวะ
พลัดกันโทพลัดกันเทครับก็นาดอนก็ถือว่าสุดยอดแต่ว่าไอ้ทีเดียวครับของน้องบอล
กันเนี่ย
ของผู้ใหญ่ดีของกำนันเจี๊ยบนะครับ
ไหนวะ
ก็ชนะ
ตัวนี้ไม่ง่าย
นะครับเดี๋ยวบัตรเป็นคอนะครับไม่ได้ค่าแต่ว่า ที่ไม่
ตัวนี้หนาวเด็ก
บัตรเป็นคอเนาะไม่ได้ค่าอยู่ที่ใคร นี่ก็ส่ง
เนี่ยเราพูด
นะครับที่ว่าเป็นโรยทุกรัฐกัน
ไม่
มันมีแทง
ก็ได้นะวะ ก็ได้ แต่ได้เลยได้ก็ได้